ปีแสงคืออะไร และทำไมเราถึงใช้มันวัดระยะทางในจักรวาล เมื่อออกไปไกลกว่าขอบฟ้าของโลก หน่วยกิโลเมตรจะใหญ่ จนไม่สามารถใช้อธิบายระยะทางระหว่างดาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักดาราศาสตร์จึงใช้ปีแสงเพื่อสื่อถึงระยะทางมหาศาลในเอกภพ ปีแสงคือระยะทางที่แสงเดินทางได้ในหนึ่งปี ด้วยความเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ทำให้ หนึ่ง ปีแสง มีความยาวราว เก้าจุดสี่หก ล้านล้านกิโลเมตร หน่วยนี้ไม่ได้บอกเวลา แต่บอกระยะทางที่ไกลจนเกินกว่าจะนับแบบทั่วไป เพื่อให้เห็นขนาดของจักรวาล ลองมองผ่านตัวอย่างเหล่านี้ ระบบสุริยะของเรา รวมถึงเมฆออร์ตที่เป็นขอบเขตด้านนอกสุดกินระยะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแสง ดาวที่ใกล้โลกที่สุด Proxima Centauri อยู่ห่าง สี่จุดสองสี่ ปีแสง ทางช้างเผือก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสน ปีแสง กาแล็กซีแอนโดรเมดาเพื่อนบ้านสำคัญของเรา อยู่ไกลออกไป สองจุดห้า ล้านปีแสง ซูเปอร์คลัสเตอร์ลาเนียเคียมีขนาดใหญ่มหึมา ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านปีแสง ขอบเขตเอกภพที่เราสังเกตได้ กินระยะทางประมาณ เก้าสิบสาม ล้านล้านปีแสง แม้ตัวเลขเหล่านี้จะใหญ่จนเกินจินตนาการ แต่เรายังสามารถวัดความคืบหน้าของมนุษย์ในจักรวาลได้ จากหนึ่งในยานอวกาศสำคัญที่สุดของเรา Voyager หนึ่ง ยานที่เดินทางไปไกลที่สุด เท่าที่มนุษย์เคยส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ปัจจุบันอยู่ห่างจากโลกกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านกิโลเมตร หรือประมาณ ร้อยหกสิบเก้า หน่วยดาราศาสตร์ แสงต้องเดินทางราว สอง ชั่วโมงครึ่ง จึงจะมาถึงโลกจากตำแหน่งของมัน ระยะนี้แปลงเป็นเพียงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ปีแสงเท่านั้น แสดงให้เห็นว่า ต่อให้มนุษย์ส่งยานออกนอกระบบสุริยะแล้ว ระยะทางที่เราเดินทางได้ ยังเป็นแค่ปลายเข็ม เมื่อเทียบกับมาตราส่วนของเอกภพ ปีแสงจึงไม่ใช่เพียงตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ แต่ช่วยเผยให้เห็นระดับความกว้างใหญ่ของจักรวาล และสถานะเล็กน้อยของมนุษย์ ท่ามกลางพื้นที่ที่แทบไร้ขอบเขต